วัดแห่งนี้นะครับคุณพ่อเปโตรเชลิซี่นะครับเป็นผู้ก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันวัดแห่งนี้ก็มีอายุถึง หกสิบหก ปีบริบูรณ์ นะครับวัดแห่งนี้เป็นสาขาของอาสนวิหารวัดนกแขวก นะครับอาสนวิหารวัดนกแขวกก็จะมีอยู่สองวัดคือวัดในกับวัดบางน้อยนะครับซึ่งเป็นวัดสาขา และปัจจุบันนี้คุณพ่อเจ้าวัดนะครับคุณพ่อประสิทธิ์รุจิรัตน์ก็มาทำหน้าที่ดูแลเราด้วยมาให้ให้ความใจเอาใจใส่ต่อเรา ปกติวัดเก่าเราเป็นวัดไม้นะครับซึ่งอดีตเราไม่เรียกใช่ว่าเป็นวัดแต่เป็นสุขศาลาหรือเรียกว่าเป็นหมอตำบลนะครับก็มีการทำคลอดมีการรักษา นะครับตอนนี้ก็มีการดำริว่าชุมชนของบางน้อยเนี่ยมีชุมชนของชาวคริสต์เราเนี่ยสิบสามครอบครัวนะครับก็ควรจะสร้างเป็นวัดเล็กๆนะครับก็เลยเปลี่ยนที่ดินสมัยก่อนนะเป็นของคุณนพรัตน์ชนชัยก็เลยมีการเปลี่ยนที่ดินระหว่างวัดนกแขวกกับคุณนพรัตน์ นะครับเมื่อเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแผ่นดินเสร็จเราก็เลยสร้างเป็นวัดซึ่งเป็นวัดไม้วัดไม้นี่สร้างมาตั้งแต่อย่างที่ผมกล่าวนะครับสองสี่เก้าเก้าจนมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับสมัยที่คุณพ่อปรีชาพลอยจินดามาเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งได้มาตกลงแล้วก็ทำความเข้าใจกับชุมชนบางน้อยของเราว่าวัดแห่งนี้ถ้าเราจะให้คงอยู่มันสภาพเดิมๆมันทำไม่ได้ผมเคยเปิด พื้นหลังคาปลวกกินหมดผมก็เลยนำเสนอว่าคุณพ่อว่าเราจะต้องยุบและเอาไม้ที่ใช้ได้มาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างวัดใหม่ ซึ่งเราจะต้องปิดเป็นปูนดังที่ท่านเห็นเป็นนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราใช้เวลาแล้วก็ใช้ประโยชน์ของวัดแห่งนี้มาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว นะครับส่วนครอบครัวของเราที่เริ่มก่อตั้งทั้งหมดของเราสิบสามครอบครัว นะครับตอนแรกเลยนะครับแต่ปัจจุบันยอมรับว่า สมาชิกของชุมชนแห่งนี้ความเชื่อแห่งนี้มันน้อยลงเราเหลือแค่ห้า ห้าครอบครัว นะครับห้าครอบครัว ที่ประชาชนมันน้อยลงก็เนื่องจากว่าคนแก่สูงอายุก็จากเราไปนะครับคนรุ่นใหม่ก็ไปทำมาหากินที่อื่น นะครับส่วนที่คนที่กลับมาแบบผมเนี้ย มีโอกาสกลับมา ก็กลับมาบางส่วนเหมือนกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเหลือแค่ห้าครอบครัว นะครับบางครอบครัวก็จะยอมรับว่าก็อาจจะเป็นกลายเป็นศาสนาพุทธไปแล้วเพราะไปมีครอบครัวกับชาวพุทธก็เป็นครอบครัวอยู่แล้วแต่ภายหนึ่งปีเนี่ย อยากจะบอกว่าเรามีการฉลองวัดเนี่ยเราจะพยายามดึง ดึงมวลชนของเรากลับมาก็ได้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ คนนักบุญกาเยตาโนเนี่ยนะครับท่านเนี่ยเกิดเจ็ดสิงหาเราก็เลยกำหนดมาตลอดเลยว่าเจ็ดสิงหาเป็นวันเป็นวันฉลองวัดบางน้อย แต่ปัจจุบันนี้เจ็ดสิงหามันไม่ใช่ลงเป็นวันอาทิตย์แล้วเราก็เลยระบุว่าขอให้เป็นสัปดาห์แรกของสิงหา จะลงวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดอะไรก็ได้หรือแปดก็ได้แต่เราจะระบุว่าเจ็ดสิงหาของทุกปีเราจะฉลองวัดแต่ของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราพึ่งกับวัดบางนกแขวกเพราะฉะนั้นบางนกแขวกต้องทำศาสนกิจให้จบก่อนเราจะต้องมาฉลองตอนบ่าย นะครับก็โดยสรุปว่าเราฉลองอาทิตย์แรกของสิงหาเวลาบ่ายสองโมง สิบสี่นาฬิกาตรงของทุกปี นะครับก็อยากจะบอกวัดนี้วัดเล็กนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้วัดเล็กๆตรงนี้อยู่ในอ้อมใจของท่าน วัดบางน้อยของเรานะครับชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนเล็กๆนะครับกิจกรรมของวัดของเรานะครับ ในเดือนหนึ่งเราจะมีมิสซาแค่ครั้งเดียวเพราะว่าสัตบุรุษเราน้อยนะครับปกติเราจะ รวมตัวกันที่อาสนวิหารบางนกแขวกนะครับส่วนที่นี่จะมีมิสซาปกติคือเดือนละหนึ่งครั้ง เราได้กำหนดไว้ว่าอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับอาทิตย์ที่สามของเดือนส่วนท่านที่มาวัดของเราแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่ามามาถึงที่นี่แล้วนะครับก็ยังมีที่ที่เราจะแนะนำประชาสัมพันธ์ในชุมชนใกล้ๆของเรานะครับด้านหลังของผมนะครับจะเป็นลำน้ำบางน้อยซึ่งจะทะลุกับ ตลาดนัดดำเนินสะดวก นะครับส่วนถ้าออกไปทางรถนะครับก็จะไปแม่กลองก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะครับวัดเพชรสมุทรนะครับดอยไหหลอดนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อถ้าเกิดท่านนึกถึงวัดบางน้อยนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าเราเป็นสาขาของวัดบางนกแขวกนะครับบางนกแขวกอาสนวิหารบางนกแขวกของเราท่านก็สามารถที่จะไปเที่ยววัดบางนกแขวกไปเยี่ยมชมแล้วก็จะมีวัดใกล้เคียงอีกก็คือวัดแม่พระอุปถัมภ์ก็คือวัดใน นะครับอันนี้เราประชาสัมพันธ์เผื่อไปยังศูนย์กลางของเราเลยนะครับก็ขอบคุณมากครับ